เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องนี้เนี่ยเป็นในลักษณะที่ตอนนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด มีการประชุมนัดแรกค่ะ เพื่อที่จะปรึกษาหารือกันในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งจะได้เป็นการสร้างพื้นที่ท่องเที่ยวตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ โดยที่ห้องประชุมฮาปาอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายพรชัยเขมพักพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด ท่านเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนัดแรกนะคะ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดค่ะ โดยการประชุมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการกำหนดยุทธศาสตร์ของสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดแล้วเนี่ยยังได้มีการพูดคุยกันด้วยค่ะ ถึงการขับเคลื่อน Wellness Tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่ปัจจุบันนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วย ซึ่งสำหรับแผนการทำงานของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการมุ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Trend Wellness Tourism นะคะ ซึ่งโดยพื้นที่จังหวัดตราดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพยังมีค่อนข้างน้อยค่ะ แต่เนื่องด้วยนักท่องเที่ยวกำลังให้ความสนใจ ประกอบกับว่าทางรัฐบาลไทยเองก็มีแผนผลักดันประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือว่า Medical Hub โดยไทยนะคะได้มีการคว้าอันดับที่ ห้า ของโลกนะคะ จากการจัดอันดับประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดค่ะ จึงได้อยากผลักดันการท่องเที่ยวในรูปแบบนี้ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพนะคะ ที่ต้องการมาเที่ยวและฟื้นฟูร่างกายไปพร้อมๆกันค่ะ และโอกาสนี้ยังได้มีการหารือในเรื่องของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงหมู่เกาะทะเลตราด ก็คือหมู่เกาะช้าง เกาะหมาก และเกาะกูด เป็นการผลักดันการท่องเที่ยว เศรษฐกิจชายแดน และบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนด้วยค่ะ